เจ็ด เจ็ด eight ไม่ซ้ำดอกครับพี่แทนติด top pair ครับผมส่วนเคสไม่ติดส้นตีนอะไรเลย เทหน้าตัก กราบสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับเทหน้าตักคลิปฮะเราจะพามาดู cash game รายการ Triton Poker Super High Roller ที่มอนเตเนโกรเมื่อปีที่แล้ว เริ่มเกมมาไม่เสียเวลาเวลาครับ พี่แฮกสตัน straddle ไปก่อนที่ แปดพัน ยูโรครับ เคสถือ เก้าแปด สูทอยู่ตำแหน่ง hijack ก raise ตามไปครับ สองหมื่น ยูโร มาที่พี่แทนครับผมอยู่ตำแหน่ง button เลือก three bet ไป สองจุดห้า เท่าครับ ห้าหมื่นห้าพัน ยูโรด้วยไพ่ eight jack offsuit พี่พอลครับผมอยู่ small blind ถือ king แหม่มสูทนี่ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีครับ สามารถเล่นต่อได้สบายๆเลยล่ะ แต่พี่พอครับเห็นสองคนก่อนหน้าเล่นมันหนักเว้ยแถมตำแหน่งตัวเองก็ไม่ดีหมอบดีกว่า king แหม่มสูทไม่น่าจะไหว โทนี่จีก็หมอบแฮกตันที่ straddle มามีแค่ หกห้า offsuit ถึงตรงนี้นี่ต้องบอกว่าเล่นไม่ได้นะฮะ ต้องหมอบครับ พี่เคสมี เก้าแปด สูทเป็นไพ่ที่จะเอาไป call สู้เวลาเจอ three bet ได้ดีครับ เพราะถ้าติด straight หรือติด flush เนี่ย อีกฝ่ายที่ถือพวก eight ใหญ่ๆ จะต้องจ่ายหนักพี่เคส call ไปเล่นต่อบน flop อ่ะ เรามาดู flop ดีกว่า flop เปิดออกมาครับ เจ็ด เจ็ด eight ไม่ซ้ำดอกครับ พี่แทนติด top pair ครับผมส่วนเคสไม่ติดส้นตีนอะไรเลย แต่ถือว่ายังมีลุ้นนะฮะ ถ้า หก หรือ สิบ หรือแจ็คตกออกมาอีกใบเนี่ยก็สามารถพอถูไถเล่นต่อได้ครับ พี่เคสเช็คครับ ตรงนี้บลัฟยากนะ เพราะมันมีโอกาสที่พี่แทนเนี่ยจะมี eight สูงมาก เรียกว่าขอไปดู turn แบบ safe ๆดีกว่า พี่แทน bet ไปเบาๆครับ ไม่มากไม่น้อย สี่หมื่น ยูโรประมาณ หนึ่งใน สาม ของ pot ถ้า bet เยอะแล้วเป็นการรีบไล่อีกฝ่ายจนเกินไป เดี๋ยวแม่งหมอบ พี่เคสเห็น bet มาเบาแบบนี้เลย call ไปลุ้นต่อครับ คือมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยยังมีโอกาสจะพัฒนาได้หรือถ้าอีกฝ่ายแสดงความอ่อนแอมาให้เห็นแล้วก็บลัฟกิน pot แน่นอน turn เปิดออกมาเป็นแจ็คครับไพ่นี้ทำให้พี่เคสเนี่ยสามารถจะติด straight draw ได้ที่ริเวอร์ถ้า สิบ ออกมาอีกใบ แต่พี่เคสเลือกที่จะเช็คไปครับ เพราะตำแหน่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พี่แทนตอนนี้มี สอง คู่ eight jack ใหญ่สุดๆ จะมีไพ่ที่น่ากลัวก็ตองเจ็ดเท่านั้นแหละครับ พี่แทนเลือกเช็คครับเป็นการเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายบลัฟมาค่อยเรียก value ที่หลังหนักๆกูจะเอาให้หลังหักเลยริเวอร์ปอดออกมาครับไอ้หยาสี่ครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับบอร์ดนี้สักเท่าไหร่ฮะพี่เคสครับนั่งทบทวนครับชวนนึกถึงย้อนอดีตเห็นพี่แทน bet เบาๆที่ flop แล้วมา check ที่ turn เหมือนอยากจะ control pot ไม่ให้ใหญ่เกินไปหรือเปล่า พี่แทนอาจจะมีไพ่ที่ไม่ได้ดีมาก หรือไม่ติดอะไรบนบอร์ดเลยก็ได้ มึงขิงกูแน่ๆเอาละครับพี่เคสตัดสินใจหยิบชิปครับ bet bluff ไปหนักๆแสนห้าหมื่นยูโร ประมาณ สาม ใน สี่ ของ pot ใหญ่มากทำเหมือนกับว่าตัวเองมีตอง มีไพ่ใหญ่ดังนั้นพวกมึงหมอบไปซะ ทั้งที่จริงๆ นี่ถือ เก้าแปด นะ pot กองกลางตอนนี้กลายเป็น สามแส สนห้าหมื่นแปดพัน ยูโรครับ พี่แทนครับเจอเจอเล่นแบบนี้มาครับ ต้องคิดคำนึงไต่ตรึงสักพักครับผม ที่นั่งตรึงคิดคำนึงเนี่ยนะฮะก็คือมึงมีเจ็ดจริงหรือเปล่า เพราะมือตรงนี้ที่มีเจ็ดและสามารถ call three bet มาได้เนี่ยนะฮะก็มีไม่เยอะครับ เอทเจ็ดสูทเจ็ดแปดสูทแล้วก็เจ็ดเจ็ดซึ่งโอกาสน้อยนะ เพราะเจ็ดออกมาสองใบไปแล้ว พี่แทนครับผมคิดให้ดีคิดให้ถี่ถ้วนครับไต่ตรองนั่งมองทุกอย่าง เกือบจะอ้างว้างแล้วครับ อ่านขาดว่ามึงน่าจะบลัฟตรงนี้นะนะมึงบลัฟแน่นอนไอ้หนูกูเลย all in เทหน้าตักสวนปากมึงไปเลย พี่เคสเห็นแบบนี้อ้าวไอ้ห่ากูขิงไม่ผ่านมึงจับไตได้โยนไพ่ทิ้งอย่างรวดเร็วครับ โอ้โห จบเกมครับ เห็นไหมครับ ระดับมืออาชีพมันต้องมีผิดพลาดกันได้ ไม่ใช่เรื่องแปลกสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งโป๊กเกอร์เป็นเกมที่คุณต้องใช้ทักษะการคิดวิเคราะห์สูงกว่าใครละเอียดกว่าเขาเยอะ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ละเอียดกว่าเกมนี้ก็อาจจะเป็นของคุณได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ